ก็สวัสดีครับผม Ice Kung TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในมีเกมที่ชื่อว่า PVP นะฮะ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้โธ่ เอาไปเอาที่อื่นเลยเสียดาย ครับก็ไม่เป็นไรนะฮะไปเรื่อยๆ กองจะกองแล้ว นะครับก็เก็บของไปเลย ช่วงนี้เป็นหวัดน้ำมูกไหล เปิดสิครับ เทอเรียก็จะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเผื่อใครอาจจะดูนะครับ อาจจะขวานกูหาย เอ้ย กอง โอ้ย ขี้มูก เปิดสิวะ อ่ะไม่เอาก็ได้ ปะโถ เอ้ยเลดผู้เพื่อนเราหายไปไหนวะเจอไดมอนด์ก้อนหนึ่งก็ดีอยู่ ไปเฮ้ย ใครนั่นน่ะเพื่อนกันเพื่อนกันเอ้ยใจเย็นใจเย็นครับผม อุ้ยเอ้ยมันโผล่ปะวะ เออ ทำไมมันตามผมมาเร็วจังโปแน่นอน ตามมาอย่างเร็วเลยก็อยากต่อยอีกสักอันนะ เมื่อกี้ตามมาโคตรเร็วเลย โปหรือเปล่าวะ ทำไมต้องแบบนี้ล่ะ ไอ้ กด กดกด จุบ วันนี้ อันนี้จะพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะฮะ ได้แต่ภาษาอังกฤษเช่นผมจะพิมพ์ว่า สวัสดี นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ นี่นะที่ผมบอกมาเนี่ยขึ้นแบบนี้นะ โอ้อยากเล่นแล้วก็มาเยอะๆสิ จะเป็นเสียงรบกวนหรือคำหยาบคายต้องขอโทษด้วยนะครับ ติดอีกแล้ว เพื่อนเราติดอะช่วยด้วยดิ เพื่อน โอ้ นะครับ อยู่ในห้องคนเดียว ไม่มีใครมานะครับ จะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับ ดูมันนี่ สวัสดี สวัสดี โอ้โห ของดีมาอยู่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อุ้ย ขอ เอานี้หยิบมั่วไปเลย ณ จุดนี้ มาแล้ว บายบาย เพื่อนกูล่ะ เข้ามา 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 ตาย ตาย หนีไปไหนแล้ว มานี่ นั่น พวกมึงจะหนีไปไหน เนอะ รอเราก่อน โอ้ เราขอเป็นเพื่อนสักหน่อย เวละ เวละไง เฮียละไง จับคำหยาบคายนะ อย่าไปพูดนะครับ เป็นเล็ก มันมาแล้ว โอ้โห แพ้ผู้หญิงแน่เลยกู เอื้อ เออ เอื้อ รอบคลิปนี้นะฮะ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ โดนลุม ไม่ได้โดนลุมหรอก ขอเป็นเพื่อนได้ไหม ขอเป็นเพื่อนด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ